ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 5 นะครับ กรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เมื่อวานนะครับ เลขเด่นนะครับที่ได้มานะครับ ได้ 4 กับ 5 นะครับ สายวิ่งสายรูด4นะครับ ก็มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับ มาในรอบเฉพาะกิจนะครับ 473 นะครับ แล้วก็มารอบปกติ 477 นะครับสำหรับเด่น 5 นะครับ สายรูดก็เข้า 65 นะครับ ผมสายวิ่งสายรูดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ตัวเด่นผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชมแนวทางนะครับ2ตัวเน้นรูดพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับคือ0กับ3นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ เด่น0กับ3นะครับ เด่น0นะครับ สายเจาะก็จะมี4คู่นะครับ ก็จะมี05นะครับ02นะครับ08นะครับ06นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ชุดเจาะนะครับสำหรับ3ก็จะเจาะ4คู่นะครับ ก็จะมี30นะครับ36นะครับ31นะครับ แล้วก็43นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ชุดเด่น3นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี33นะครับ00แล้วก็55นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขวงกลมไว้สีแดงนะครับ ก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ ยกรอบได้นะครับ ถ้าชื่นชอบตัวไหนนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ830นะครับ302นะครับ363นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุด3ตัวนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ทุกการติดตามนะครับ ทุกแชร์นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ